ตำนานเก่าแก่เลยก็เรื่องวัด บางรักใหญ่กับวัดบางน้อยเนี่ย เป็นวัดของเมียน้อยกับเมียหลวงสมัยก่อน
ก็มีเพียงแต่ว่าวันนี้ก็เป็นวัดของ เมียน้อยเมียหลวงสร้างไว้ก็ว่างั้น <laughs> วัดของคือ วัดเนี้ยก็มีขุนนางคนหนึ่ง เขามีภรรยาสองคน สมัยแต่ก่อนเรียกว่าขุนพระขุนนางอะไรประมาณนี้นะ เขาก็มีเมียมีหลวงก็สร้างวัดบางรักใหญ่ เมื่อได้เมียน้อยเมียสมัยก่อนเนี่ยพวกเมียพวกคนรวยนี่เขาจะชอบทำอะไรที่มันแข่งกัน แต่เมื่อเมียหลวงสร้างวัดนี้เมียน้อยก็เลยสร้างวัดน้อย แล้วส่วนตัวแกเองเมื่อเกษียณหรือเมื่อเกษียณจากราชการอะไรก็ไปสร้างวัดเรียกว่าวัดดาวดึงส์
แต่นี้ก็ ทำนา
แล้วก็การเดินทาง
การเดินทางก็สมัยก่อนมันมีเรือเดี๋ยวนี้เรือไม่มีเพิ่งจะวิ่งตะกี้เรือ มาเที่ยว
เห็นกับปาปาก็อยู่เป็นกองทัพเรือทำอะไร ก็มีการเดินทางโดยเรือใช่ไหมคะที่
ก็ศาสนาแขก มูฮัมหมัดอัลลอฮ์
อ๋อ อิสลาม
ค่ะ
อิสลามอ๋ออิสลามนะคะแล้วก็มีคน
พูดบ้างแหละ
อ๋อปาบาย
ที่นี่แทบจะครึ่งต่อครึ่งหรือเกินครึ่งจะเป็นอิสลาม แล้วก็พุทธ
ส่วนตรงนี้เป็น
พุทธ
เนี่ยก็พูด
ภาษาไทย
ภาษาไทย
อ๋อ
ภาษาไทยจะมีอิสลามช่วงนู้นไง
ฝั่งนู้นเหรอคะเป็นอิสลาม
ช่วงอิสลาม
ภาษาก็ใช้ภาษากลาง
ภาษาภาคกลางค่ะพื้นบ้าน
ไทยภาษาไทยนะคะ
ก็ภาษานี้ภาษาเดียว
ภาษาภาคกลางนะคะ
บ้านคนมาหาบุกเอาก็มาหาคนจะเข้าบ้านใครล่ะ ตอนนี้เราเป็นมัสยิดอิกอามาตุนอิสลามนะคะ